BP CHANNEL วันนี้ครับ ผมงัดเสื้อของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดในยุครุ่งเรืองนะครับ กลับมาใส่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า เออตอนนี้กำลังมีข่าวของอดีตนักเตะของกิเลนผยองนะครับ ซึ่งเป็นนักเตะคู่บุญน่ะ แจ้งเกิดจากที่นี่ ก็คือเฮียมุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับ ในวัย สามสิบเจ็ด ปีนะฮะ เป็นนักเตะ แกนหลักของสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ไปอยู่มาแล้ว สี่ ปีครึ่งนะครับ แล้วก็ได้มาแล้ว สาม แชมป์นะฮะ ทั้งไทยลีกนะครับ ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพนะครับ จนล่าสุดเนี่ยลีกคัพนะครับ มาจนปีนี้ครับ สัญญาของมุ้ยธีรศิลป์เนี่ยกำลังจะหมดลงกับ บี จี เนี่ยในสิ้นเดือนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ แล้วก็มีข่าวมาว่าจะไม่มีการขยายสัญญาออกไปนะครับ จะไม่มีการต่อสัญญาออกไป คือแยกทางแต่เท่านี้แหละ นะครับ ก็ ต้องรอดูว่าอนาคตของมุ้ยเนี่ยเขาจะไปยังไง จะเลิกเล่นเลย หรือว่า จะยังคงไปหาทีมใหม่อยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ การไปหาทีมใหม่อยู่ คุณต้องลดค่าเหนื่อยลงมาด้วยอายุนะครับ การใช้งานนะครับ เพราะว่าอายุมากขนาดนี้มันเสี่ยงต่อการบาดเจ็บนะครับ ส่วนใหญ่จะ ไม่ค่อยได้ลงเล่นนะครับ ไปอยู่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของทีมนะครับ ตรงนี้มันก็เลยทำให้แฟนกิเลนผยองหลายคนมองว่า มุ้ย ถ้าคุณจะเลิกแขวนสตั๊ดให้สง่างามนะ ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วเรื่องเงินนะ คุณกลับมาทันเดอร์โดมมาปิดฉาก ที่เมืองทองไหมนะครับ มันจะเท่ จะดูดีกว่านะครับ ตรงนี้เรื่องค่าเหนื่อยไม่ต้องสนใจนะครับ กลับมาเหมือนตองกวินธรรมสัตตานันท์นะครับ ซึ่งมาเลิกเล่นที่เมืองทองทีมเก่าของตัวเอง ก็ไม่รู้ว่าธีรศิลป์จะคิดกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับ หรือว่าจะมีมีทีมใหม่สนใจ มีทีมใหม่สนใจมีอยู่แล้วนะครับ แต่คงไม่ใช่ระดับท็อปสุดยอดเหมือนเดิม เพราะว่าปีหน้าเนี่ย ค่าเหนื่อยนะครับธีรศิลป์เนี่ย เหยียบล้านนะครับ ทีมที่ดีๆเนี่ยเขาคิดถึงนักเตะต่างชาติ คุณภาพมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ต้องรอดูอีกครั้งครับว่าเรื่องความชัดเจนว่าจะเลิกเล่นนะครับ หรือจะไปต่อนะครับ แต่เราก็เป็นกำลังใจให้กับธีรศิลป์นะครับ แล้วก็ในฐานะแฟนกิเลนผยองอยากเห็นมุ้ยกลับมาปิดฉากที่บ้านเราครับ